แนะนำวิธีการซื้อรถสมัยใหม่นะครับ วิธีการซื้อรถปัจจุบันเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปศูนย์ด้วยซ้ำนะครับ แต่บางท่านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องไปดูรถก่อนเนาะอันนี้ผมใช้วิธีการนะครับ คุยกับทางเพจแล้วก็ทางร้านนะครับ โดยผ่านเซลล์นะฮะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟแนนซ์นะครับ มาคุยแล้วก็มาทำเอกสารที่บ้านนะฮะ นัดมาทำเอกสาร เสร็จแล้วก็มีการวางมัดจำนะครับมัดจำสำหรับจองรถ เลือกสีเลือกรุ่น เพื่อที่จะให้ทางร้านเนี่ยเตรียมรถให้พร้อมนะครับ อันนี้ก็มีการจัดส่งนะฮะพอเอกสาร ผ่านแล้วก็ไฟแนนซ์อนุมัติ ก็มีการจัดส่งรถนะครับ นี่ก็นำมาส่ง โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปที่ร้านเลยนะฮะ
มีให้สองดอกดอกนะครับพี่ใช้ดอกใดดอกหนึ่งก็ได้ครับ
แล้วก็จะมีพนักงานมา
เหมือนกัน
ให้คำ
ตัวนี้เป็นกุญแจชิปนะครับพี่มีระบบ HIS อยู่
ปรึกษาแล้วก็แนะนำวิธีการใช้นะครับ
ในกรณีที่พี่ไม่ได้ขี่มันจะปิดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราขี่ทุกวันเดี๋ยวตัวนี้มันจะดับไปเอง
คร่าวๆ
เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ครับตรงนี้
แต่เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มตอนสอนวิธีการใช้อีกทีนะฮะ
เปิดรถ หน้าจอก็เป็น off run ตรงนี้นะครับปิดเปิด ถ้าปิดจะสตาร์ทรถไม่ติดครับ
เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการเซ็นเอกสารนะครับในเรื่องของ ประกันแล้วก็เอกสารที่จะต้องเพิ่มเติมในการจดทะเบียนนะครับให้กับทางร้าน
มันมี ก็ตั้งแต่มาจำนะครับ
แล้วก็ชำระเงินนะครับ ค่าเงินดาวนะฮะที่เหลืออยู่นะครับ หลังจากที่เราได้รถเนาะอันนี้ก็คือเราไม่ต้องจ่ายก่อนนะครับ จ่ายแค่มัดจำ1,000 เดียว นี่ก็จะแนะนำวิธีการใช้รถเพิ่มเติมนะครับ
เข้าบ้านได้ป่ะ
คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิป แบบละเอียดนะฮะเรื่องของการใช้รถ
ทำ ทางขึ้นกัน
เบื้องต้นนะฮะหรือใครที่จะซื้อจริงๆเนี่ยก็ดูคลิป
มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับพี่มันจะมี
ใน YouTube ก็ได้นะฮะเพราะว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคลิปที่ทำไว้นะครับ
ไอ้นี้ เข้าล็อกนี้ นะครับ ไดบนเข้าล็อกนี้
เหมือนวิบาก
ใช่ครับมันจะใส่ยากนิดนึง
Honda NX 500 นะครับก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นเพื่อที่จะให้เรา
พี่ถอดออกได้นะพี่ถ้าพี่ไม่ใส่
ทำความเข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจในเรื่องของ
มันต้องถอดนะเวลาเข้าบ้าน
ใช่มันยังไม่ใส่ลำบาก
การซื้อรถนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งเต็มนะฮะ มี ชิวหน้ามีครอบไฟหน้านะฮะ มีกาดหม้อน้ำนะครับ กาดท้องนะครับ
ทำไมไม่มีขาตั้งคู่ให้ไม่เข้าใจ
แล้วก็มี กันล้ม
ไม่มีให้เลยพี่ก็ขาตั้งตู้ต้องใส่
นะครับเป็นโครง ด้านบนด้านล่างนะฮะผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกนะ แล้วก็มีปี๊บทั้งหมด3ใบนะฮะแล้วก็ชุดเหล็ก ทดสอบนำรถเข้าบ้านนะครับ คือผมก็เช็คก่อนนะครับว่ามันจะสามารถที่จะนำเข้าได้ไหม ก็มีการวัดขนาดนะครับ ก็คำนวณแล้วคร่าวๆก็คือขับเข้าได้นะฮะ เพราะว่าพื้นที่ในการจอดของเรามีจำกัดนะฮะ บริเวณด้านหน้าก็เป็นรถหมดแล้วเต็มหมดแล้วนะครับ
ก็ได้พอดี
อันนี้ก็มาอีกคันหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ไปทำพิธี
อ้าว ไป
เพื่อให้เกิดความสบายใจนะ เวลาเราซื้อรถนะฮะ
อ้าวตกแต่ว่า
ก็มีแม่ยานางนะ ผมก็ให้
เอาแม่ขึ้นขึ้น
คุณแม่นี่แหละขึ้นไปนั่งนะฮะ
สูงบัดนี้
แล้วก็จะไป
จับให้เอา
หาหลวงพ่อให้หลวงพ่อเนี่ยเจิมรถให้นะครับ เพื่อความสบายใจเนาะ
โอ้โหสูงปานนี้
ความเชื่อนะครับดูสีรถนะครับ
ขึ้นยังไง
ให้ถูกโฉลกกับตัวเราด้วยนะครับ นี่นะฮะ ให้พระอาจารย์เจิมรถให้ แล้วก็ทดสอบขับนะครับ ไปที่ตลาดนะครับ วันนี้เรามีตลาดนะครับ อยู่ที่ สี่แยกแก่งเสี้ยวนะฮะ วันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธเนาะ ที่ผมได้รถมา ก็โฉลกก็คือรถมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตัวนี้ NX 500 นะครับ มีสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะฮะ ใครที่ชอบสีแบบไหนแล้วดูด้วยนะฮะว่ามันถูกโฉลกไหม ถ้าสีแดงก็จะขับขี่ปลอดภัยนะครับ แต่สีขาวนี่ก็จะ สนับสนุนในทุกๆด้านนะฮะ โชคลาภเงินทองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่เราขับขี่ได้ ให้ปลอดภัยนะครับ ก็สวมหมวกกันน็อก ให้เรียบร้อยนะฮะ มีกล้องติดพร้อมนะครับ ผมติด กล้องที่หมวกกันน็อกนะฮะ เป็นกล้องมูฟู V21 ก็สามารถที่จะถ่ายหน้าหลังได้นะฮะ วิ่งกันยาวๆนะฮะ 7 ชั่วโมงนี้ได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะฮะ เราชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ย เราคงไม่ขับนานเกิน 7 ชั่วโมงนะฮะ ก็สามารถที่จะเก็บบันทึก ภาพ ใครที่มองหารถในการทัวริ่งนะฮะ ก็ลองหาข้อมูลดูครับ NX 500 นะครับ